สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับโรลเค้กวานิลาวิปปิ้งครีมตา ezy sweet นะจ๊ะ นี่ให้ดูจ้า โอ้โห ได้ไส้ครีมว่ามาเต็มๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มี แป้งสาลี ไข่ นม ผลิตภัณฑ์จากนม ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง อาจจะมีธัญพืชที่มีกลูเทน ถั่วที่มีเปลือกแข็ง ถั่วลิสง ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ มาแกะกันเลยจ้า เออ ตัวนี้เขาดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็แถมส้อมให้ด้วยนะครับ มาแกะกันเลย แล้วตัวนี้นะครับเป็นขนมนะครับ ดังนั้นก็ ควรบริโภคแต่น้อยแล้วออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ของพวกนี้เราทานได้นะจ๊ะ แต่ว่าทานแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยกันล่ะ นี่ปุ๊บปุ๊บออกมา อ่า ยังมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามีเกรดนะจ๊ะ ส้อมเนี่ย มีช่องสำหรับส้อมโดยเฉพาะเลย อ่ะปุ๊บ เออ ส้อมก็เกรดใช้ได้นะครับ มา แกะออกมาเลย นึ่ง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 ใส่ถ้วยดีกว่านะครับ อันนี้ใส่ถ้วยจะปลอดภัยกว่า มา หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็แกะออกมา ชุดอือนี่จ้า มาอย่างนี้เต็มเอ้ย วิปปิ้งครีมเขาเยอะสะใจดี มา ชิมกันเลยครับเป็นไง โอเคนะ เฮ้ย กินเค้กหอมนะครับ กินเค้กหอม มาชิมกันเลยจ้ะ ส้อมนะครับ เอาตรงนะ ไม่ได้ตรงตีนะจ๊ะ ส้อม มันก็พอใช้ได้แหละ แต่ถ้าเอาดีๆนะ เอาเป็นส้อมที่มันเป็นเหล็กจะดีกว่า อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ เนื้อเค้กนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับเรทราคาสามสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนเนี้ย เนื้อเค้กนะพูดตรงเลย ดีกว่าเจ้าทั่วไปราคาสิบกว่าบาทแน่นอนครับ แต่ว่า ก็ไม่ต่างจาก เจ้าอื่นๆในเรทราคาสามสิบบาท ดังนั้นเนี่ย เนื้อ เค้กตรงนี้นะครับ ของเขาเจอได้ทั่วไปในเรทราคาสามสิบบาท ซึ่งดีกว่าสิบบาทและสิบห้าบาทแน่นอน แต่ข้อเด่นของเขาคือ เฮ้ย วิปปิ้งครีมนมคุณ ทำรสชาติได้เข้มข้นถึงใจมาก ตัวเนี้ย ความเด่นอยู่ตรงที่ วิปปิ้งครีมเลย เค้กนะครับ เทียบระดับราคาแล้วก็ ทั่วๆไป เออราคาสามสิบบาท เจอกินร้านไหนก็เจอ แต่วิปปิ้งครีมเนี้ย จะเจอในพวกสี่สิบเก้าบาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะจ๊ะ คือตัวเนี้ยกินแล้วประทับใจในของวิปปิ้งครีมอะไรซึ่งแบบว่า เฮ้ย วิปปิ้งครีมอ่ะเกรดราคาสี่สิบเก้าเลย แต่ว่าเนื้อเค้กก็ยังเรทราคา สามสิบกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่วะสามสิบห้าหรือสามสิบเก้าจำไม่ได้ครับ ไม่เกินสี่สิบก็ได้ประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดี เข้มข้นมาก เนื้อของครีมเนี่ยเข้มข้นถึงใจ เออและที่ชอบอย่างหนึ่งครับ คือ ไม่ค่อยหวานนะจ๊ะ เน้นความเป็นรสชาติของครีมออกมาแบบถึงใจมากนะครับ เค้กก็ไม่ค่อยหวาน ดังนั้นใครที่ ไม่ชอบหวานก็จะได้อยู่ แต่ว่า มันเหมาะสำหรับเด็กไง เพราะว่า ตอนเพื่อนเด็กๆอ่ะเพื่อนเขาชอบกินวิปปิ้งครีมเยอะอย่างนี้แหละ แต่พอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บนะครับ เราจะกินวิปปิ้งครีมน้อยลงมาครับ ดังนั้นเนี่ยเอาไปให้เด็กเนี่ยเด็กชอบแน่นอน แต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยออกว่า ครีมมันเข้มมาหน่อย เนื้อครีมมันจะมันจะหนักครีมมาหน่อย แต่ว่าเด็กๆก็ชอบแน่นอน เพราะว่าครีมเขาเข้มข้นนะครับ แล้วก็เนื้อเค้กเขาก็ทำได้ดีด้วย แต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่นะเราก็ลดการกินครีม <laughs> ลดลง โอเคถือว่าทำได้ดีเทียบกับราคาถือว่าทำได้ดีมาก โอเคครับเพื่อจบกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ